สวัสดีครับ วันนี้นัดก็อยู่ที่สาขา2นะครับแทรกเตอร์นัดสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้นะครับก็พามาชมนะครับสำหรับคูโบต้านะครับ L4708 ตัว DT นะครับคันนี้เป็นรถจดทะเบียนนะครับปี 56 ใช้งานอยู่ที่ 1,400 กว่าชั่วโมงนะครับคันนี้เป็นรถเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับยางก็ถือว่าโดยรวมนะครับประมาณ 80% นะครับเครื่องเกียร์นะครับระบบไฮดรอลิกต่างๆถือว่าสมบูรณ์นะครับเป็นรถที่เช็คบิลเรียบร้อยนะครับราคานะครับของคันนี้อยู่ที่ 378,000 บาทนะครับเราจัดส่งให้ฟรีนะครับ300 กิโลเมตรแรกนะครับก่อนที่จะชมรายละเอียดของตัวรถนะครับก่อนที่เราจะรีวิวนะครับก็จะพาชมรายละเอียดของตัวรถก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นของเหลวต่างๆนะครับนัดก็จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับลูกหมากนะครับลูกปืนล้อนะครับต่างๆเราตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมือกล้องนะครับค่อยๆแพนนะครับดูรถนะครับ คันนี้จะมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ2ชิ้นนะครับใบดัน ด้านท้ายจะเป็นผานพวนนะครับ6ใบนะครับวันนี้เดี๋ยวนัดรีวิวการทำงานนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับ ไฮดรอลิกสมบูรณ์ครับ หางไม่ตกไม่ย้อนนะครับตัวนี้นะครับ เกียร์เป็น pattern นะครับ รถนอก มา ท่านใดสนใจนะครับสำหรับ L4708 คันนี้นะครับก็ราคาเพียง 378,000 บาทเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับก็สามารถเดินทางมาดูสินค้าได้ที่ร้านแท็กเตอร์นัทนะครับตรงสาขาอำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้า L4708 ตัว DT ครับขอบคุณครับ